สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะหุ่นประมาณใกล้เคียงนี้นะครับผมก็คือเป็นคนผอมนะครับ แต่ว่ามีพุงนะครับ ย้อนกลับไปดูผมเมื่อตอนประมาณ 2006 นะครับ ตอนนั้นหนัก 60 กิโลผมก็เคยมีหุ่นประมาณนี้มาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือเมื่อเราผอมแต่ลงพุงเราจะทำไงดีครับ คำตอบก็คือต้อง bulk นะครับ หรือการเอาน้ำหนักขึ้นนั่นเองครับผม ซึ่งก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่ถูกต้องนะครับ กินอาหารให้เพียงพอนะครับ ก็คือต้องครบ 5 หมู่ แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ ก่อนจะเริ่มสาระนะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ยผมหนักประมาณ 60 กิโลนะครับ เป็นคนผอมมีพุง แล้วเราก็ยกเวท แล้วก็กินให้ถูกต้องนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ พัฒนาการตามที่เห็นในรูปนะครับ ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าง ทุกการพัฒนาการเนี่ยนะครับ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ อยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ สำหรับเรื่องโภชนาการนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนใช้โปรแกรม MyFitnessPal ในการ track calorie นะครับ ซึ่งถ้ายังใช้ไม่เป็นเนี่ยให้กลับไปดูวิดีโอเก่าๆที่ผมสอนใช้นะครับ สำหรับปริมาณแคลอรี่ที่ต้องกินนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นะครับ อยากจะให้ทุกคนลองกินดูก่อน แล้วก็ เมื่อน้ำหนักคงที่นะครับ เราค่อยๆปรับเพิ่มอาทิตย์ละประมาณ 100 ถึง 200 แคลอรี่นะครับ ปริมาณน้ำหนักที่ขึ้นนะครับ ไม่ควรจะเร็วเกินไปนะครับ ควรจะเล็งไว้ที่ประมาณ 0.5 กิโลหรือว่า 1 กิโลต่ออาทิตย์นะครับ ดังนั้นเนี่ย 1 เดือนนะครับ จะเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ 4 กิโลนี่ถือว่ากำลังดีครับผม ตารางอาหารที่เน้นงบประมาณไม่ค่อยสูงนะครับ ก็จะมีนมขนมปังนะครับ มีแฮม แล้วก็มีไข่นะครับ ซึ่งพวกนี้สามารถหาซื้อได้สะดวกตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ ส่วนมื้อกลางวันนะครับ ก็จะมีพวกลาบน้ำตกนะครับ กับข้าวเหนียว แล้วก็ดื่มนมด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มแคลอรี่ครับผม ส่วนมื้อเย็นเนี่ยก็จะเน้นข้าวเช่นเคยนะครับถ้าเบื่อจะมีหมูหยองนะครับ แล้วก็มีไข่เจียวด้วยครับ กินซอสมะเขือเทศก็ต้องใส่ลงไปในบันทึกด้วยนะครับ
คนที่กินไข่เยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาน้ำมันนะครับมาใส่ในฟอกกี้นะครับ จะได้ฉีดใส่กระทะนะฮะ เราจะลดปริมาณไขมันที่ได้จากน้ำมันได้มากเลยครับ สำหรับการฝึกซ้อม weight training นะครับ เราจะเน้นไปที่การเพิ่มพละกำลัง แล้วก็เน้นไปที่การเพิ่มกล้ามเนื้อทั้งตัวครับ ดังนั้นท่าที่ใช้ฝึกซ้อมเนี่ยจะเป็นท่าประเภท compound movement นะครับ หรือท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมๆกันครับ ดูตัวอย่างเช่นวันจันทร์นะครับ จะมีการเล่น squat นะครับ เพื่อเล่นขานะฮะ วันพุธเป็น bench press เพื่อเล่นอก วันศุกร์จะเป็น barbell row นะครับ แล้วก็วันเสาร์จะเป็น overhead press นะครับ ทั้ง 4 ท่านี้จะเป็นท่าที่เราเล่นน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเอาท่าที่เล่นหนักที่สุด เล่นยากที่สุดเนี่ยขึ้นมาไว้ท่าแรกครับ ส่วนน้ำหนักที่จะให้ใช้นะครับ เป็นน้ำหนักที่เราสามารถเล่นได้เองโดยไม่มีใครช่วยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้โดยที่ฟอร์มไม่เสียนะครับ เช่นไม่โกงเป็นต้นนะครับ เล่นที่ประมาณ 6-8 ครั้งก็คือเราจะหมดแรงเนี่ยครั้งสุดท้ายพอดีครับ ถ้าเกิดเราสามารถเล่นได้มากกว่า 6-8 ครั้ง เช่น ยกแล้วเล่นได้ 10 ครั้งเนี่ย เราต้องเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้ จำนวนครั้งที่เรายกได้เนี่ยน้อยลงครับ สำหรับท่าที่จะให้ใช้นะครับ สามารถใช้ทั้งบาร์เบลหรือดัมเบลก็ได้นะครับ เช่นถ้าเกิดสั่งว่าเป็น overhead press เนี่ยและไม่มีบาร์เบลนะครับ สามารถใช้ดัมเบลแทนได้นะครับ bench press ก็สามารถใช้ดัมเบลแทนได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มี ส่วน deadlift เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นท่าอื่นได้ครับ squat สามารถเปลี่ยนเป็น goblet squat หรืออย่างในรูปนะครับ เพื่อให้ใช้ดัมเบลเล่นได้ครับผม สำหรับข้อผิดพลาดของคนที่ผอมและลงพุงที่ทำกันบ่อยนะครับ คือการเล่นกีฬานานเกินไปนะครับ เช่นเตะฟุตบอลนานนะฮะหรือว่าออกกำลังกาย เช่นวิ่งเนี่ยใช้เวลานานเกินไปทำให้กล้ามเนื้อไม่พัฒนาครับ แล้วก็แทนที่จะเอาเวลาที่ได้พักเนี่ยมาให้กล้ามเนื้อได้สร้าง กลายเป็นว่าเราต้องใช้พลังงานที่เรากินเข้าไปเนี่ยเพื่อไปเล่นกีฬาเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถเล่นกีฬาได้นะครับ แต่เล่นแค่พอเหมาะนะครับ และพยายามดื่มเครื่องดื่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนระหว่างเล่นกีฬาด้วยครับ โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะได้เอาตารางนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ทั้งตารางการกินแล้วก็การออกกำลังกายครับ ถ้าคิดว่ารายการนี้มีประโยชน์และมีสาระก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับ สวัสดีครับ